โอ้ปืนใหญ่ป่ะครับนี่ ช่าง ปืนใหญ่ป่ะ ยิงจะไปยิงเขมรป่ะ ฮะ อ๋อนี่ กี่นิ้วนี่ น่าจะ15 นิ้วอ่ะนี่13 นิ้ว เอ้าอันนี้มันท่ออะไรป๋า
ท่อเกลียวดัน
เกียวดัน ของคูโบต้า รถใหญ่เอ้าคือมันเล็กแท้13 นิ้วเองป่ะ
เนี่ยมาต่อเนี่ย
อ๋อ
ของเก่า modify ใหม่
นี่เหรอ อ๋อมันต้องต่อกันเหรอ ไอเราก็นึกว่าท่อนเดียวเลยนี่ อ๋อต้องทำต่อกันนะ เอาอยู่ที่อูจักรภพครับ มาดูเจ้าป่าหน่อยถึงไหนแล้วป่า สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ พัดมาพัดมา รวดเร็วทันใจ นี่ปานครับปาน630,000ถึงไหนแล้วโอ้ ยังไม่ถึงไหนเลยนะ เฮ้ย เหมือนเขาตัดใส่เลสหรือเปล่า อ๋อเหล็ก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  เหล็ก โอ้ อะไรนี่ โอ้ โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อะไรนี่
มาดูเขาว่าตักหินที่นี่เลยเดี๋ยวมาดูเขา
เขาทำอะไรเขาตักหินบอก
ตักหินวิ่งหินขึ้นครับ
วิ่งไปเทไหน
น้องหมี
น้องหมี
ครับน้องหมี
อ๋อใครตักตะเหลืองวะ
ครับรถเหลือง
อันนี้อะไร
ตู้ เดี๋ยว
ตู้ใช่ไหม
อยู่ตู้กันนี่
อ๋อของไอ้ สีเจริญ
ของแกงหน่อยเลย
ขึ้นใหม่เลยนะ
ทำไมเลย
โอ้ เอาคันนี้ถึงไหนแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิม อ๋อนี่อันนี้ตู้สีเจริญนะครับ อู้อันนี้ตู้คูโบต้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ อันนี้ขึ้นใหม่เลยเหรอสีเจริญนี่ โอ้ โอ้ โห ตัวเดินคันไหนว่างามเลยวะ อู้ อันนี้ก่อนเจาะใช่ไหมช่าง
ครับ
ต้องตีครับต้องตี นำร่อง นี่ อู้ตัวเดินคันไหนช่างนี่
เอาไปขึ้นเองที่บ้านครับไปชนรถอยู่บ้านครับ
อ๋อเอาไปชนรถอยู่บ้านเหรอ อู้สวยเนาะ12ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ12 แมงป่อง
2 HT
12แมงป่อง
12แมงป่องเลย
แมงป่องตีรัว เพิ่งไปเอามาวานก่อน
เนี่ย เอามาเท่าไหร่นี่
มันแถมมันอยู่ในโปรครับแถมโซ่ แถมโซ่ด้วยแค่ก้อนนะครับสเตอร์ไม่รวม
อ๋อ
ก้อนกับโซ่
ครับ
190,000
โอ้
200,000ทอน200แต่200,000เอาตังค์200,000เอาทอนเอา200 บาท
นี่นะ
ครับแค่นั้นเลย โซ่อีก2 เส้น
โซ่อีก2เส้น
โซ่อีก2 เส้น200,000ทอน200
200,000ทอน200ตายแล้ว เล่นรถเกียวนี่อุ๊ฟ มีแต่ราคานี่หลักแสนนะ ตรงนี้โล่งหน่อยนะ ฮะทำอะไรครับ
ตู้
ทำตู้
ครับ
ช่างน้อยไปไหน
ไปไหนกับ พี่โอก็ไม่รู้
ฮะ
ไปซื้อของมั้ย
ซื้อของ แกเอารถเก๋งมายัง
มาแล้วนู่นจอดอยู่นู่น
อ๋อ คันแดงนะ
ครับจอดทางนู้น
วันนี้ตู้สีเจริญขึ้นใหม่เลยเหรอ ฮะ
อะไร
เนี่ย ตู้เนี่ยขึ้นใหม่เลยเหรอ
ตู้ช่างน้อย
ขึ้นไหนครับนี่คันนี้นี่
เนี่ย
ตู้ช่างน้อยเลย
ขึ้นใหม่เลย ช่างน้อยลงทุนจัด อันนี้มัน โอ้กลางตุลาแล้วดิ จะได้เกี่ยวไหมนี่ ฮะ
ไม่รู้
โอ้
ได้เกี่ยว
ได้อยู่เนาะ แต่โซนนางรองนี่ก็ได้เกี่ยวอยู่เนาะ โซนนางรองมันจะเกี่ยวประมาณพฤศจิ
แต่ขับไปจีนใกล้แล้วครับ
ใช่ไหม แต่เขาเริ่มเกี่ยวแล้วนะฝั่งนู่นนะ เห็นเขาลงแล้ว นาปี วันนี้มาก็ไม่เจอช่างน้อยหน่อย อู้ ระวังระวังระวัง วางเด้อนี่ ไฟ
มันไม่กล้าช็อตช่างหรอกไฟล่ะเชื่อเถอะ
อันตรายนะ
เห็นไอ้นักข่าวไหมไอ้ระเบิดตุ๊กใส่ไม่แตกอะนักข่าวอะ
ที่ไหน
เออ
ทางโฉม
เพราะว่ามันไม่ทำอะไรนักข่าวไง ไฟฟ้ามันก็ไม่กล้าช็อตช่างหรอกเพราะว่าตายมาหลายละ
เคยนางรองนุ่น ตากระมนน่ะ ได้ข่าวไหม
ได้ข่าวอยู่
ไม่มีเบเกอร์ตัดไฟเนาะ
ใช่
เรียบร้อยเลย ตุย
ต้อง save เจ้าของ
ใช่ เล่นกับไฟไม่ได้นะ ช่างโฉม ผู้ทำงานนาน5 โมงปุ๊บเลิกปั๊บ
หนาวเลย
<laughs> ดิ safety ดิ มาดูการเชื่อมโอ้ อันนี้ลวดเลสเหรอฮะ ช่าง อันนี้เชื่อมลวดเลสเหรอ นี่ ฝีมือการเชื่อมนี่ไม่ได้จบวิศวะนะครับ นี่จบแบบประสบการณ์
จับฉลากได้มา
นอกสถานที่ เฮ้ย ประสบการณ์ในอู่ ทฤษฎีไม่มีนะครับมีแต่ภาคปฏิบัติ โอ้ เดี๋ยวกล้องเสีย ตัด เอาละก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้พันเกียร์อยู่นะคันนี้ ก็น่าจะเกี่ยวนุ่นปลายตุลานะครับ630,000รื้อจน ไม่เหลืออะไรเลย ช่างโอรถช่างโอ ครับ ประมาณนี้ เจอกันใหม่ ใครที่รถเสียรถพังรถเกี่ยวนะก็มาอู่ช่างน้อยได้นะ หรือไม่ก็ตามให้ไปซ่อมได้นะ อันนี้ก็ทำไปใส่อยู่บ้านเหรอช่าง นี่นะชุดนี้นะ
ครับผม ครับ
อยู่ไหน
อยู่บ้านด่านครับ
บ้านด่าน
บ้านด่านตึกครับ
โอ้บ้านด่านตึกนู่นนะ มาทำอะไรไกลแท้
มาใส่แบบช่วงล่างช่างน้อยครับ
ไอ้นั่นกำลังชนช่วงล่างเหรอ
นะครับ
นู่นนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน โอ้แต่ทำอย่างสวยแล้วนั่นสเตอร์เต็มเลยวะนี่
ครับ
โอ้กี่อันนี้เรียกกี่นิ้วนะกี่ฟัน
29ครับ
29 ฟัน นี่นะ29 ฟันนะครับ200,000ทอน200เฮ้ยไม่ใช่ดิ
200,000ทอน200
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ เล่นรถเกียร์นี่มันต้องใจถึงเนาะ <laughs> เกี่ยวเท่าไหร่เนี่ย
มาทางนี้
ปีนี้เนี่ยเกี่ยวเท่าไหร่ปีนี้ ฮะ
ยังไม่รู้เลยครับ
500เหมือนเดิม
ราคาน้ำมันอยู่บนฟ้า
เนาะ400ก็เกี่ยวใช่ไหม เออ นี่ อันนี้น้ำอย่างเดียวแล้วต้องผสมน้ำยา
น้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียวเลย เอาเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม